สวัสดีครับ สวัสดีนะครับสำหรับผู้ที่กำลังติดตามช่องคัมภีร์หมากฮอสนะครับ วันนี้ก็เป็นแบบฝึกทบทวนนะครับ พอดีมีผู้ติดตามสั่งเข้ามาเนาะเป็นแบบฝึกสามตัวเรียงนะครับ แต้มสามตัวเรียงเดินก่อนพบกับทางด้านสามตัวเรียงเดินหลังนะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็เริ่มต้นขึ้นเลยเนาะ ก็จะขึ้นเป็นทรงอย่างนี้นะครับ ทีนี้สามตัวเรียงเดินหลังเขาก็จะแทรก เราจะเลือกเป็นญี่ปุ่มหรือเป็นสามตัวเรียงก็ได้นะครับ จังหวะนี้ให้เลือกเป็นสามตัวเรียงครับ เพราะว่าวันนี้เราจะเล่นแต้มนี้นะครับ <coughs> แล้วทีนี้เขาก็ขึ้นหกมาสิบแล้วเราก็แทรกเข้าไปตรงนี้นะครับ ถ้าเขาเดินเผลออย่างนี้เราก็เล่นอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นแต้มที่แพ้เนาะจะแต่จะไม่อธิบายลึกนะครับโอเค ทีนี้ ส่วนมากแล้วก็จะเดินปกป้องตัวนี้ไม่ให้โดนสองนะครับแต้มหลักๆก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเราก็เดินสามเอ็ดไปยี่สิบหกนะครับ ทีนี้หลังจากนี้ก็จะมีแยกต่างๆเกิดขึ้นนะครับมีหนึ่งมาห้า ถ้าหนึ่งมาห้าเราก็สิบแปดไปสิบสี่ ถ้าเขากินมา ถ้าเขากินมาทาง ทางนี้ก่อน เราก็กินไปนี่นะครับกินไป เขากินมานี่ปุ๊บเราก็กินไปนี่ นี่เราก็หลุดเข้าฮอตเลยก็ก็จะไม่อธิบายเยอะนะครับ ส่วนอีกแต้มหนึ่งส่วนอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นตัว ที่เขามักจะกินผิดก็คือตัวนี้นะครับแล้วก็เดินแทรกตัวนี้ไป แล้วก็กินเข้าฮอตไปทางหมายเลขแปดตรงนี้นะครับ อ่า สิบ สิบสี่นะครับเดินออกมาสิบ สิบสี่ แปดไปสี่นะครับ ห้าไปเก้านะครับห้าไปเก้า สี่มาสิบห้ามาไล่ตัวนี้ก่อน ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบห้า ยี่สิบสองนะครับยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ถ้าแทรกกินก็ไม่มีอะไรก็ปล่อยให้กินเลยอย่างนี้ก็ชนะนะครับแต่ถ้าเดินเก้ามาสิบสามล่ะ เราก็สิบห้าไปสิบไปไล่กินนะครับเขาสองมาเจ็ดจะมาฆ่าฮอตเรา เขาก็ฆ่าฮอตนะครับกินสามมาหมายเลขสิบนะครับ แล้วก็ยี่สิบสองไปสิบแปด ตัวนี้มานี่ปุ๊บเราก็เล่นนี่เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ยิงสอง ตัวนี้ก็ชนะเลยนะครับ ย้อนมาจุด จุดหลักอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เขา เราเดินตัวนี้เนาะเมื่อกี้หนึ่งมาห้าเนาะ ทีนี้ สองมาหกนะครับ เดินสองมาหกบ้าง เดินสองมาหก พอเดินสองมาหกปุ๊บเราก็เดินยี่สิบห้าไปยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบห้าไปยี่สิบเอ็ด เดินยี่สิบห้าไปยี่สิบเอ็ดเขาเดิน ถ้าสวนนี่ก็เสียเปรียบเรานะครับเขาเดินเก้าสิบสาม เก้าสิบสามเรายี่สิบเอ็ดเป็นสิบเจ็ดนะครับ เขาหกมาเก้าหกมาเก้าปุ๊บเรา เดินสิบเจ็ด สิบสี่อย่างนี้แล้วเราก็กินเข้าไป หมายเลขสิบนะครับ เขาสิบเจ็ดมายี่สิบเอ็ด เรายี่สิบสี่ไปสิบเก้านะครับยี่สิบสี่ไปสิบเก้า <coughs> เขาสิบเอ็ด สิบหกเข้ากินนะครับเพราะไม่มีตัวเดิน อ่าสิบเอ็ด สิบหกเข้ากินเราสิบเก้า สิบห้าหนีออกมานะครับ เขา ถ้ามานี่ปุ๊บเราก็ต่อเข้าฮอตเลยอันนี้ก็เป็นการเสริมให้อีกแต่ถ้าสิบหกมายี่สิบล่ะ เราก็สิบห้าไปสิบเอ็ดนะครับ สิบสอง สิบหก สิบเอ็ดไปเจ็ดนะครับสิบหก สิบเก้า เจ็ดไปสอง สิบเก้า ยี่สิบสี่ สิบเก้า ยี่สิบสี่ก็สามสิบ ยี่สิบห้าให้กินอย่างนี้นะครับสามสิบ ยี่สิบห้าให้กิน อ่าทีนี้เราก็เดินสิบแปดไปสิบห้า นะครับก็กินไปอย่างนี้ นะครับทีนี้เราก็ให้กินไปอย่างนี้นะครับ ทีแล้วเราก็ใช้ฮอตกินยาวมานู่นเลย อ่าสามต่อสี่ต่อก็ว่าไปนะครับนี่ก็จะชนะไป ย้อนมาอีกนะครับ เป็นเอาแต้มเฉพาะแต้มที่มักจะเดินนะครับ อ่าตัวนี้เนาะ พอจังหวะที่เขา มานี่ปุ๊บเราก็ขึ้นไปนี่สามเอ็ดมายี่สิบหกทีนี้ สิบมาสิบสี่ สามเอ็ดยี่สิบหก สิบมาสิบสี่ เราก็กินสวนไปเขาก็กินสวนมาเราก็กินสวนไปหมายเลขสิบเก้า สองมาเจ็ดกินฟรีเรา กินฟรีเราเราก็ไปยี่สิบอย่างนี้นะครับก็กินตกหมายเลขสิบสี่ สิบเก้าไปสิบห้าก็ต่อไปต่อไปเข้าฮอตเฉยๆไม่มีอะไรมากครับตัวนี้ ต่อไปเข้าฮอตเฉยๆ เก้ามาสิบสามเราอย่าเผลอไปนี่ก็พอเพราะว่า ถ้าเราเผลอไปนี่เขาก็ยิงนี่นะครับแล้วเขาก็มานี่ อันนี้เราแพ้นะครับเราแพ้เลย จังหวะที่เขามาเก้ามาสิบสาม จังหวะที่เขาเก้ามาสิบสามเราก็เดินสิบห้าไปสิบเอ็ดไปเข้าฮอตทางนู้นนะครับเขาสิบสี่มาสิบเจ็ด เราก็สิบเอ็ดไปแปดแค่นี้ก็ชนะแล้วนะครับสิบเจ็ดไปยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าไปยี่สิบสองบีบไปซะนะครับ หนึ่งไปห้าปุ๊บเราก็มานี่ มานี่ปุ๊บเราก็ลากขึ้นมานี่ก็จบนะครับนี่ก็ชนะไป <coughs> มานี่ปุ๊บสามเอ็ดยี่สิบหก ทีนี้สองมาเจ็ด สองมาเจ็ดบ้างนะครับ สามเอ็ดยี่สิบหกแล้วสองมาเจ็ด ก็เดินสิบแปด สิบสี่คล้ายๆกันนะครับมักจะโดนคล้ายๆกัน ถ้าเดินมาทางนี้ก็จะโดนตัวนี้ นะครับ โดนตัวนี้ไป อันนี้ก็จะหลุดเข้าฮอตเนาะอันนี้ก็ไม่อธิบายไปเยอะนะครับ ทีนี้ แต่ถ้าเขากินมาทางสิบเจ็ดล่ะ กินมาทางสิบเจ็ดแล้วก็ยี่สิบสองไป หมายเลขหกเขาก็กินกลับมาตัวนี้ กินกลับมาเนาะ มาหนึ่งมาสิบแล้วกันยี่สิบหกไปยี่สิบสามนะครับออกไม่ได้ก็ต้อง สิบห้ามาสิบแปดกินไปนะครับสิบมาสิบเจ็ดตัวนี้ เราก็ยี่สิบสี่ไปยี่สิบ <coughs> ถ้าเขามานี่เราก็ยิงสาม นี่เลยอันนี้ชนะเลยนะครับ แต่ถ้าเขา ทีนี้ยี่สิบสี่แต่ถ้าเขาสิบเอ็ดมาสิบห้าล่ะเขาต่อ เขาต่อเรามาอย่างนี้นะครับ เราก็เดินสามสองมายี่สิบเจ็ด นะครับ เขาสิบเจ็ดมายี่สิบเอ็ดเขาอ่าทำไมเขาไม่มานี่เพราะมานี่โดนโดนสองเนาะ เท่ากับเขาสิบเจ็ดมายี่สิบเอ็ดนะครับ สิบเจ็ดมายี่สิบเอ็ดปุ๊บเรายี่สิบสองยี่สิบห้านะครับยี่สิบสองยี่สิบห้าเขาสามมาเจ็ด เรายี่สิบเจ็ดยี่สิบสี่ เขาเจ็ดมาสิบเราก็ล็อกเลยอันนี้ก็ชนะเลยนะครับ ทีนี้ย้อนมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ สามเอ็ดยี่สิบหกสองมาเจ็ดนะครับ สองมาเจ็ดก็สิบแปดสิบสี่เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เก้ามาสิบแปดฝั่งนี้ เราก็ปลดล็อกซะนะครับอ่านี่ยังย้อนมาให้ดูนะครับกินมาถึงหมายเลขแปดนะครับ อ่าเขาเดินไหนได้บ้างเดินไหนได้บ้างยี่สิบสี่มายี่สิบแปด แปดไปสี่แปดไปสี่เขาเจ็ดมาสิบเอ็ดถ้าสมมติว่าเขาเดินเนาะ ก็อธิบายให้มันสุดๆไปเลยหนึ่งมาสิบนะครับ ยี่สิบห้ายี่สิบสอง สิบสิบห้า ยี่สิบสองสิบเจ็ดนะครับยี่สิบสองสิบเจ็ดสิบห้าสิบเก้า ถ้าถ้าสิบห้ามาสิบแปดก็ต่อทิ้งไปเลยนะครับตัวนี้ก็ชนะอยู่แล้วแต่ถ้าสิบห้าสิบเก้ามันก็ต่อเหมือนกันต่อไว้อย่าให้เขามากดดันถึงถึงตัวนี้นะครับ ถึงหมายเลขยี่สิบสี่นะครับ ต่อไว้ปุ๊บทีนี้สามมาเจ็ด สามมาเจ็ดเราก็เดินไปทรงนี้ก่อนเขาก็ได้มาแน่ เราก็ล็อกเลยอันนี้ก็จะชนะไปนะครับ ทีนี้ขอย้อนหมากมานิดนึงนะครับมาดูแยกต่อไป มาดูแยกต่อไปนะครับโอเคเราขึ้นมานี่ปุ๊บเสียบมานี่เนาะสามเอ็ดไปยี่สิบหกนะครับ ทีนี้ขึ้นขึ้นสามมาเจ็ดอ่าขึ้นสามมาเจ็ดบ้าง สิบแปด สิบสี่นะครับก็มาคล้ายๆเดิมนะครับ ถ้ากินมานี่ก็จะโดน ปลดตัวนี้อันนี้ก็ชนะขาดเนาะอันนี้ก็ไม่อธิบายนะครับ ทีนี้ถ้ากินทางนี้ล่ะถ้ากินทางนี้นะครับ ถ้ากินมาทางสิบเจ็ดก็เราเราก็ใช้สิบเก้ากินนะครับสิบเก้ากิน เขาก็จะหนีมาสิบเจ็ดมายี่สิบเอ็ดเราก็สามมาแปดจับกินฟรี เขาหนีมานะครับ เขาหนีมายี่สิบสี่ไปยี่สิบนะครับสิบหก สิบเก้า แปด สิบห้ากินฟรีอันนี้ก็จบชนะมานี่มาไหลมานี่แล้วมาจะเจ๋ฮอตสองก็ปล่อยเลยเราก็กินสองนะครับ ถ้าเขาดูไม่ดีก็จะโดนลูกนี้นะครับ ปึ๊บสามมาเจ็ดครั้งหนึ่งนะครับสิบแปด สิบสี่ เข้ามาสิบแปด เมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะอ๋อโอเคก็กินให้ดูนะครับ ทีนี้ กินแล้วทีนี้เดินไหนนี้อีกยี่สิบสี่มียี่สิบแปดก็สามารถเดินได้เราอย่าไปเข้านี้ก็พอเพราะเขาจะต่อฮอต เราก็เข้าแปดไปสามนะครับแปดไปสามซะเข้าหนึ่งมาห้านะครับเข้าหนึ่งมาห้าแล้วก็ยี่สิบห้าไปยี่สิบสอง อ่าสองมาหกสองมาหกเราก็ไปนี่นะครับพอขึ้นมานี่ก็ต่อเรียบร้อยนะครับ ปึ๊บ ทีนี้สามมาแปดบ้างสามมาแปดยี่ห้ายี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่ห้ายี่สิบเอ็ดหนึ่งมาห้าเตรียมต่อสองเราจะขึ้นไปก็พอนะครับ หนึ่งมาห้ายี่สี่ไปยี่สิบเราก็ปลดอย่างนี้นะครับแล้วก็เข้าให้กิน แล้วก็ให้กินนะครับแล้วก็กินไปตรงนู้นนะครับหมายเลขเจ็ด เลยทีเดียวนะครับ เก้ามาถ้าต่อมานี่เนาะถ้าต่อสมมุติว่าต่อมานี่เราก็จับกินฟรีเฉยๆไม่มีอะไรก็ชนะเลยนะครับแต่ถ้าเขาไม่ต่อแล้วเขาเก้ามาสิบสาม เก้ามาสิบสามแล้วก็เจ็ดไปสามเข้าฮอตปกตินะครับ เขาสองมาหกพยายามจะมาต่อฮอตเราแล้วก็ยี่สิบสามไปสิบเก้า เขาก็หกมาเก้านะครับ พอหกมาเก้าปุ๊บเราก็สามมายี่สิบเอ็ด เราอย่าไปทำสามอย่างนี้นะครับอย่าไปทำอย่างนี้มันเสียเปรียบ เราลากตัวนี้มานี่เลยนะครับนี่ก็ชนะแล้วนะครับแค่นี้ก็ชนะไปแล้ว นะครับ <coughs> สามเอ็ดไปยี่สิบหกอีกครั้งหนึ่งสามมาแปดเนาะ สามมาแปดยี่ห้ายี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่ห้ายี่สิบเอ็ด ทีนี้ สองมาหกบ้างเดินมาทรงนี้ แล้วก็ยี่สิบหกยี่สิบสามเก้าสิบสามนะครับเก้าสิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบก็ปลดล็อกเหมือนเดิมก็คล้ายๆเดิมนะครับ คล้ายๆเดิมกิน ไปตกหมายเลขเจ็ดเช่นเดิมนะครับ สิบสามสิบเจ็ดมาทางนี้ก่อนเจ็ดไปสองกินสองนะครับ หนึ่งมาห้าเราอย่าเผลอกินทางนี้ก็พอเรากินมาทางนี้นะครับ กินมาทางนี้ <coughs> ทีนี้เขาเดินไหนได้บ้างหกมาสิบพอหกมาสิบปุ๊บก็สิบหกไปเจ็ดจับกินฟรี ไล่มานี่ปุ๊บก็กินนี่จบชนะเลยนะครับ นี่ก็จะชนะไป เอาอีกนิดนึงนะครับสำหรับเสริมตัวนี้ สามเอ็ดมายี่สิบหกทีนี้สมมุติว่าเขาเดินหนึ่งมาหก ตัวนี้ก็อาจจะมีเป็นไปได้เหมือนเดิมครับสิบแปด สิบสี่กินมานี่เราก็กินสอง กินสองคือกินทางนี้นะครับกินทางนี้แต่ถ้าเขา แต่ถ้าเขากินมานี่เราก็ปลดล็อกก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยี่สิบสองไปตกหมายเลขแปดเช่นเดิมนะครับ ทีนี้เขาเดินไหนได้อีกสองมาเจ็ดเตรียมค่าฮอตเราก็แปดไปสี่ซะค่าไม่ได้นะครับเพราะถ้าค่าเรากินม้วนมานี่เลย นะครับ ก็เดินยี่สิบสี่ไปยี่สิบแปดเราก็สี่มาสิบ ลากสี่มาสิบแปดจบเลยมีแต่เสียฟรีหมดทุกตัว อาจจะฆ่าได้อยู่คือตัวนี้ ก็คือตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ต่อไปซะก็จบนะครับ ตัวนี้กระดิกไม่ได้ก็เดินได้ตัวเดียวถ้ามาทางนี้ถ้ามาทางนี้เราก็ไปนี่ มานี่ก็เดินนี่ คุณมานี่ผมก็เดินนี่ก็ได้ก็จบชนะไปนะครับ เดี๋ยวเราถอยหมากมาดูแต้มสำคัญนะครับแต้มที่พบได้บ่อยเวลาเล่นเนาะสำสำหรับแต้มนี้โอเค นะครับก็สามเอ็ดไปยี่สิบหกเหมือนเดิมนะครับทีนี้แต้มที่เราพบได้บ่อยก็คือเขาเดินเก้ามาสิบสี่เส้น เส้นเนาะโอเคครับเสียงมีเสียงแทรกซ้อนนิดนึง แล้วก็เดินหนึ่งมาห้าเพื่อเข้ากิน อ่าตัวนี้รับรับรับได้หลายทางนะครับจะอย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะเส้นอย่างนี้ก็ได้แต่ผมถนัดทางนี้นะครับเดินยี่สิบหกไปยี่สิบสามเนาะ ยี่สิบหก ยี่สิบสามก็ให้ปล่อยให้เขากินฟรีมานะครับเพราะยังไงเขาก็ได้กินฟรีนะครับตัวนี้ ทีนี้ เราก็เดินยี่สิบห้าไปยี่สิบเอ็ดซะนะครับหลังจากนี้ก็จะมีแยกต่างๆเสริมเข้ามาสำหรับส่วนนี้นะครับ สิบเอ็ด สิบหกก่อนตัวแรกเราก็ยี่สิบไปยี่สิบสี่เอ่อยี่สิบสี่ไปยี่สิบไปก่อน กินฟรีไปนะครับกินไปตกมาเลขสิบเอ็ด เขาก็ <coughs> เดิน สิบสองไปสิบหกนะครับไม่ให้เราเข้าฮอต สิบสองไปสิบหกหลบทางเราก่อน เราก็เดินยี่สิบสองไปสิบแปดนะครับ ยี่สิบสองไปสิบแปดเขาก็เดิน ยี่สิบสี่ไปยี่สิบสี่ไปยี่สิบเจ็ดนะครับเพื่อเข้าฮอตพอยังไงก็ต้องเสียฟรีนะตัวนี้แล้วก็กินไปนะครับ เขายี่สิบเจ็ดไปสามเอ็ด <coughs> เราก็เก้าไปห้านะครับเก้าไปห้าเขาสิบ สิบสี่ เพราะว่าถ้า ถ้าจังหวะนี้เขาเขาไม่เดินสิบมาสิบสี่เขาเดินมาจับนี่เราเราก็จะจับนี่นะครับอันนี้เขาจะเสียสองเนาะ เพราะฉะนั้นเขาต้องหนีตัวนี้มาก่อนเดินสิบมาสิบสี่ก่อน เราก็ห้าไปหนึ่งปกตินะครับ เขาก็สองมาหกเพื่อฆ่าฮอตเรานะครับฆ่าฮอตเราไปตกมาเลขสิบสามนะครับตัวนี้ เราเดินยี่สิบสามไปสิบแปดนะครับ เขาสิบหก สิบเก้า เราสิบแปด สิบสี่นะครับสิบแปด สิบสี่ สิบแปด สิบสี่ปุ๊บเขาสิบสามมา มาสอง มาเข้ากินฟรีเราก่อนมาสอง เราก็สิบสี่ไปสิบกินฟรีมาตกมาเลขสิบหกนะครับเราก็สิบไปหกซะ เขาสิบหกมายี่สิบนะครับเราก็ ยี่สิบเอ็ดมาสิบเจ็ดเราจะเพิ่งเข้ากินก็พอนะครับ เขา ยี่สิบเอ็ดมาสิบเจ็ดเสร็จแล้วเขายี่สิบไป ไปเจ็ดไปไล่กินตัวนี้นะครับ เราก็หกไปหนึ่งกินคนละตัวอันนี้ก็จบนะครับอันนี้ก็ถึงเขาไม่เข้ากินเราก็ได้เปรียบเพราะว่าเราจะไปเข้าฮอตตัวที่สองนะครับ ตัวคือตัวตัวนี้นะครับจะไปเข้าตัวที่สองยังไงเราก็ได้เปรียบนะครับปลายกระดาน โอเคนะครับ กินทีนี้เรายี่สิบห้าไปยี่สิบเอ็ดทีนี้ เมื่อกี้สิบเอ็ด สิบหกเนาะ ทีนี้สามมาแปด สามมาแปดบ้างเราก็ยี่สิบเอ็ดไปสิบเจ็ดนะครับให้กินฟรี ให้กินฟรีไปเลยนะครับเราเดินยี่สิบสองไปสิบเจ็ดไปเดินคุมตัวนี้นะครับ เดินมานี่หรือเดินมานี่เราสอยอย่างเดียวตัวนี้เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่ดีที่สุดของเขาคือสิบเอ็ดมาสิบหกวัดดวงตัวนี้เลย เราก็ยี่สิบสี่ไปยี่สิบเขาก็กินมาเราก็กินไปเข้าฮอตนะครับ และตรงหมายเลขสี่นะครับ เขาก็ยี่สิบสี่ไปยี่สิบเจ็ดมาเข้าฮอตนั่นแหละนะครับ เราก็ สามสิบไป ยี่สิบห้านะครับให้กิน ให้กินปุ๊บเราก็สี่มาสิบแปด อ่าตัวนี้ก็กินมาตกนี่ ไม่ถึงมาเลขสิบเก้านะครับเราก็สิบแปดไปยี่สิบเจ็ดขวางสองตัวนี้ไว้ สิบ สิบห้านะครับสิบ สิบห้า สิบเจ็ด สิบสี่ สิบเจ็ด สิบสี่ สิบห้า สิบแปดมาเข้าฮอตนะครับ สิบสี่ไปเก้า สิบสี่ไปเก้าก็สิบเก้า ยี่สิบสามกินฮอตเรา ยี่สิบเจ็ดไปสามสองนะครับเจ็ด สามสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบหกเราก็กินไปนะครับเขา พอเรากินไปปุ๊บ เขาก็ยี่สิบหกมาสามเอ็ด <coughs> เข้าฮอตซะนะครับ เก้าไปห้า เก้าไปห้าก็สามเอ็ดมายี่สิบฮอตคุมเชิงอะไรไม่ได้มากมายนะครับเพราะว่าเสียเปรียบ เราก็ห้าไปหนึ่งนะครับ เข้าฮอตแล้ว ยี่สิบมาสิบเอ็ดจะจับใกล้ก็ไม่ได้เพราะจะโดนกินนะครับแล้วก็ พอเดินไปนี่ปุ๊บไปสิบเอ็ดปุ๊บเราก็เดินสิบสี่ไปห้าซะแค่รอค่าฮอตก็จบนะครับฮอตตัวนี้ติดปีกหนีก็ไม่ได้นะครับตัวนี้ โอเคนะครับ <coughs> เป็นที่แอปนะครับมันเป็น delay นิดนึงนะครับตัวนี้ก็ขออภัยด้วย ทีนี้เมื่อกี้สาม สิบเอ็ด สิบหกแล้วสามมาแปดแล้วทีนี้สามมาเจ็ดบ้าง สามมาเจ็ด ยี่สิบเอ็ดไปสิบเจ็ดเหมือนเดิมครับคล้ายๆเดิมยื่นให้กินนะครับแล้วก็เดินยี่สิบสามไปสิบแปด ตัวเดินมันจะช้าๆนิดนึงไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ อ่า อันนี้เสียเปรียบเนาะทีนี้สองมาหก สองมาหก เราก็เดินสิบแปดไปสิบสี่อ่า เขาก็กินมาตรงมาเลขยี่สิบหกเราก็กิน สิบเก้าไปสามนะครับมันจะเป็นเหมือน slow motion นะครับเวลาเดินยี่สิบหกไปสามสิบเอ็ด อ่าเราก็สามมาแปด อ่ากินไปตกมาเลขหนึ่งนะครับกินไปตกมาเลขหนึ่งแบบนี้นะครับ อ่าทีนี้ ยี่สิบไปสองเขาก็เดินมานี่นะครับแล้วก็สามสองไปยี่สิบแปดนะครับ สิบสอง สิบหก สิบสอง สิบหกแล้วก็ยี่สิบแปดไปยี่สิบสี่ ขู่ไว้พอขู่ไว้เขาก็เข้ามานี่แล้วก็จับนี่ อันนี้ก็จะเสมอกันนะครับนี่ก็จะเสมอกันไปโอเคนะครับสำหรับแยกนี้เสมอนะ ไม่ได้แพ้ตลอดนะครับสำหรับสามตัวเรียงเดินหลังเป็นแต้มที่ เล่นแล้ว มีมีจุดเสมอมีจุดเสมอได้นะครับโอเค อ่ายี่สิบห้าไปยี่สิบเอ็ด นะครับ ทีนี้ สองมาเจ็ดอ่าสองมาเจ็ดบ้างนะครับเมื่อกี้สามมาเจ็ด สองมาเจ็ด เราก็เดินสามสิบไปยี่สิบหกนะครับ เดินไหนดีล่ะเพราะว่าตัวนี้ก็ต่อไม่ได้ตัวนี้ก็ต่อไม่ได้ก็เลยเดินสิบสองมาสิบหก ทำไมถึงไม่ได้ตัวนี้เพราะว่าเราจะสวนอย่างนี้นะครับสองต่อหนึ่งเขาจะเสียเปรียบก็เลยเดินสิบสอง สิบหกนะครับ สิบสองมาสิบหกให้เรากินแล้วเดินสิบเอ็ดมาสิบหกอ่าปิดทางตัวนี้นะครับ สิบเอ็ด สิบหกปุ๊บเราก็เดินยี่สิบสองไปสิบเจ็ดนะครับยี่สิบสอง สิบเจ็ดเขาสิบหก ยี่สิบเข้ากินฟรีเรา เราก็ พอสิบหกไปยี่สิบเราก็เดินสามสอง ยี่สิบเจ็ดปิดก่อน ปิดสิบห้ามาสิบแปดนะครับสิบห้ามาสิบแปดแล้วก็สิบเจ็ด สิบสาม เปิดไม่ให้เข้าแทรกได้นะครับ ทีนี้ เขาก็เดินสิบแปดไปยี่สิบสองนะครับต่อตัวนี้แล้วก็ต่อตัวนี้อีกทีหนึ่งเพื่อเปิดทางให้ตัวเองเดินได้สะดวกนะครับกินมาหมายเลขสิบสี่ นะครับทีนี้เราเดินสิบสามไปเก้าเขาก็ สิบห้ามาสิบแปดนะครับ สิบห้ามาสิบแปดเราก็เก้าไปหกเขาสิบแปด ยี่สิบสองนะครับ เรายี่สิบสี่ สิบเก้า ยี่สิบสี่ สิบเก้าเขายี่สิบสอง ยี่สิบห้านะครับ เราหกไปหนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบเก้าปุ๊บ เราก็สิบเก้าไปสิบหกเตรียมไปฆ่าฮอตนะครับ ถึงหนีมาทางนี้ก็ไม่พ้นนะครับก็โดนโดนทางนี้อยู่ดี ก็เลยมาจับได้แค่ตัวนี้พอจับได้แค่ตัวนี้ปุ๊บเราก็ หนึ่งมาสิบห้าให้กินเลยนะครับก็กินสลับกันไปสลับกันมาแล้วเราก็เดินไปนี่นะครับมานี่ปุ๊บเราก็เข้ากินฟรีจบนะครับตัวนี้ก็จะชนะไป มาดูอีกนิดหนึ่งนะครับ เข้าไปปุ๊บ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับสองมาหกบ้างมาทางนี้นะครับสองมาหก ยี่สิบเอ็ดไปสิบเจ็ดนะครับให้ทำอย่างนี้แล้วก็เดินยี่สิบสองไปสิบเจ็ด ยี่สิบสองไปสิบเจ็ดปุ๊บเขาหกมาเก้าเราก็แทรกเขาก็หนีมาเราก็ พอเขาหนีมา ทีนี้เราก็เดินสิบสามไปเก้านะครับสิบสามไปเก้าปุ๊บเขาสิบสี่ สิบเจ็ด สิบสี่ สิบเจ็ดก่อนนะครับ สิบสี่ไปสิบเจ็ดทีนี้เราก็เก้าไปหกพอเก้าไปหกเขาสิบเจ็ด ยี่สิบสอง สิบเจ็ด ยี่สิบสองเราหกไปหนึ่งนะครับ พอหกไปหนึ่งเขายี่สิบสอง ยี่สิบห้าเราก็ปลดตัวนี้ อันนี้เราชนะนะครับเรากินสามต่อ แต่ถ้าแต่ถ้าจังหวะนี้ จังหวะที่เขาหนีมานี่ นะครับเขาหนีมานี่แล้วเราไปนี่แล้วถ้าเขาแทรกนี่ล่ะสิบห้ามาสิบแปด แล้วก็เดินเก้าไปหกครับก็คล้ายๆเดิมต่อไปนี่นะครับ ต่อไปทีนี้เขาเดินสิบสี่มาสิบเจ็ด สิบสี่มาสิบเจ็ดเราเดินยี่สิบสี่ไปยี่สิบถ้าเขาเผลอเข้านี่เราก็กินสองอย่างนี้นะครับ สี่ ยี่สิบสี่ไปยี่สิบทีนี้สิบเจ็ดมายี่สิบสอง เราก็หกไปหนึ่งเข้าเข้ากินสองนะครับ เขาสิบมาสิบสี่พอสิบมาสิบสี่ปุ๊บเราก็ต่ออย่างนี้นะครับ ให้กินสองแล้วเราก็ให้กินหนึ่ง ทีนี้เราก็กินหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ต่อนะครับอันนี้ก็จะชนะไป สวยงามนะครับลูกนี้สวยงาม ทีนี้ย้อนมาตรงกลางกระดานนิดหนึ่ง สมมุติว่าถ้าเราเข้าไปตรงนี้ยี่สิบสามไปสิบเก้า ยี่สิบสามไปสิบเก้าเนาะทีนี้สมมติว่าเขาตัดเล่นอย่างนี้เลยนะครับเราก็กินไปแล้วเขาก็กินมาตกหมายเลขยี่สิบสามแบบนี้ เราก็เดินยี่สิบห้าไปยี่สิบเอ็ดนะครับให้เราเดินยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ทีนี้เขาก็จะเดินแปดมาสิบสองเพื่อคุมว่าให้เราเข้ากินยากๆนะครับถ้าถ้าเราเข้ากินที่แพ้นะเพราะเขาเข้านี่เลยนะครับอย่าไปเข้ามั่วนะครับตัวนี้เข้าไม่ได้ ทีนี้ <coughs> แปดมาสิบสองเราเราอย่าเพิ่งไปเข้ากินเราให้เราเดิน ยี่สิบเอ็ดไปสิบเจ็ดก่อนนะครับยี่สิบเอ็ดไปสิบเจ็ด ทีนี้เขาก็จะเดินเก้ามาสิบสี่คุม จังหวะนี้กินฟรีเรา เก้ามาสิบสี่ปุ๊บเราก็เดินสามเอ็ดไปยี่สิบหกก็กินคนละตัวไป เราก็กินไปตกหมายเลขสิบเก้านะครับ สิบเก้าเขาก็สองมาเจ็ดกินฟรีเรานะครับ สองมาเจ็ดกินฟรีเราก็ยี่สิบสองไปสิบเจ็ดไปต่อ ไปต่อไปตกหมายเลขสิบนะครับ ตรงนี้จะมีอยู่สองตัวก็คือ มาสิบหกหรือจะไปสิบห้าเอาสมมติว่าเขาหนีมาทางนี้มาสิบหกเราก็สิบเก้าไปสิบห้า สิบหก สิบเก้านะครับสิบหก สิบเก้าเราก็ต่อไปซะ เขาก็กินทางนี้นะครับแล้วเราเข้าฮอตไปหกไปสองนะครับ หนึ่งไปห้า หนึ่งไปห้าแล้วก็สิบห้าไปสิบนะครับ สามมาแปดจะมาค่าฮอตนะครับ สามมาแปดสองมายี่สิบ สองมายี่สิบห้ามาเก้า ห้ามาเก้าสิบไปหก เก้ามาสิบสี่หกไปหนึ่งนะครับ หกไปหนึ่งสิบสี่มาสิบเจ็ด สิบสี่สิบเจ็ดแล้วก็มาจับกินนี่ก็จะแพ้ไป นะครับ ทีนี้ย้อนมาอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้นี่เนาะ จับกินปุ๊บ เมื่อกี้ไล่เนาะทีนี้มาสิบห้าทีนี้ มาสิบห้าแล้วก็สามสองมายี่สิบแปดนะครับ สามสองยี่สิบแปดสิบห้ามาสิบแปด เราก็สิบไปหก นะครับแล้วเราก็ต่อ ไปตกมาเลขหกนะครับไปตกมาเลขหก สิบแปดยี่สิบสาม อ่าสิบแปดยี่สิบสามหกไปหนึ่ง ยี่สิบสามยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ดสามเอ็ดยี่สิบสี่สิบเก้า สามเอ็ดยี่สิบสองแล้วก็ไปนี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเสมอกันไปนะครับก็ไม่มีปัญหาเนาะเพราะว่าตัวนี้ก็จะคุมอยู่แถวๆนี้นะครับก็จะวิ่งเส้นกลางนะครับอันนี้ก็จะเสมอกันไปโอเคนะครับ สุดท้ายนี้ก็หวังอย่างยิ่งว่าวิดีโอชุดนี้จะเป็นการทบทวน ในแต้มของ สามตัวเรียงเดินก่อนพบกับสามตัวเรียงเดินหลังนะครับโอเคก็ คำขอที่ส่งเข้ามาก็จะทยอยตอบให้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเล่นหมากฮอสครับผมขอบคุณครับ